หลวงตาเชื่อนะหลวงปู่คือหลวงปู่ทวดท่านเคยเล่าให้ฟังคท่านบอกจากหลวงปู่ทวดมาถึงข้าเนี่ยสีชาติท้งบแต่ท่านไม่บอกว่าระวังหลวงปู่กับท่านเนี่ยมีชาติไหนมั่งเองไปดูเอาก็แล้วกันทาน่ททานบพ่สนดได้จะบอกอทุกอย่างที่สนดได้พุทธศาสนานี้พิสน์ได้ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยพุทธศาสนา มีพุทธะมีธรรมะมีสังฆะพุทธะก็มีผูุ้ทธเจ้าสี่องค์สี่ระยะปัจจุบันปัญญาธิกะ,อง,กกะองค์ก่อศสัทธาธิกะองค์กลางหน้าวิทยาทิกะแล้วก็มีพระประเจกมาอยู่ระหว่างกลางแค่แต่สรู้เองไม่สอนใครแล้วก็มีผู้ที่ไม่เกิดคือพระรหนั์ก็มาจากพุทธะมีแค่นี้ยไม,มีอะไรเอ็งต้องเข้าใจซมด ไม่มีอะไรต้องเข้าใจในการวินว่าณใจเกิดต้องฝึกสมอกไม่ฝึกไม่ได้